ตัวนี้เลยครับ มา Isuzu D-Max รถสวยมาก D-Max Spark Cab นะครับผม เครื่อง สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ เดี๋ยวไปดูรอบคันกันเลย คันนี้นะครับกริบมาก สวยมาก นี่ไม่มีรอยเลยนะครับผมรับประกันโครงสร้างเดิมรถสวยมาก รถคุณภาพ ว้าว นี่ครับผมรับประกันเครื่องเกียร์กล่อง อี ซี ยู นะครับผม หนึ่ง ปีหรือ หมื่น โลเลยคันนี้ ดูนี่ดูแม็กไลเนอร์ครับ ของนี่ Isuzu เดิมนะครับผม D-Max ปี สองพันยี่สิบ เครื่อง สามพัน ราคานะครับผม สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน แถมประกันชั้นหนึ่งให้ด้วย คุ้มมากครับบอกเลยเลขไมล์สามหมื่นเท่านั้นครับเดี๋ยวไปดูภายในกันหน่อย ใหม่มากบอกเลยครับใหม่มาก นี่เบาะโอ้นี่ใหม่มากบอกเลยครับ สภาพมือหนึ่งราคามือสองอยู่ที่นี่เลย A.K car สาขาเชียงราย นี่คู่มือการใช้งานทุกอย่างอยู่ครบนะครับผม นี่ นี่ รถเชียงรายมือเดียวเลยนะครับคันนี้เชียงรายมือเดียวเลย นี่เลขเข้ามาเลยครับเลขเข้ามาย้ำนะครับ ราคา สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน แถมประกันชั้นหนึ่งให้ด้วย มามาชมเจ้าตัวนี้ต่อเลย